ข่ามาแล้วสามสิบสองทานฝา <32. S 1> ไลฝาเซ่เนาะอาจะได้เทศเลยบอกเขาหน่อยบัดน,นี้เทศหนอยบัดน,นี้มุนเป็นองค์แดงแห่งใหม่พน,อ,อ,นอยใสยเ่เลยบาดเนียมจังได้เทศนามัาธานุ หน่อยใหญ่ปราสาทพรสรงให้ยุมได้อยู่เย็นขอให้ปราศจากเว้นฝูงมูภัยเว้นขอหรือเข็นยามาพันในซืนบานเด้อเจ้า ขอให้โฟงกัุยมเทาทาลกาหน่อยนุ่มสุ้มมู่ญาติพี่น้องพ้องเทาคู่สุขคนจงประเสริฐเลิดโลนพ้นสิ่งอันตรายภัยยามีมากไกให้ห่างหายเสียสิน้น โย ó ผู้ยินดีด้วยนำคอยผู้เทศคอยรู้ลมใดโดยดามว่าดังหมายฝูงพญากเคายหายห้หายห่างฝูงกระยม สมกับคำเทศนาประสาทมาโมดเกียงยมฟังเสียงของขาอาตม,มาผู้เทศโยคอยบุญทรงย ο, โยสู้ข้นสู้วิมานด้วยเทการศรัทธาเจ้า ฝูงกาย้วมาฟังเทศคอยวิเศษล่นกุศลอยู่ทองน้ำมาฟังธรรมข้าวนี้ทั้งสตีน้อยอ่อนทั้งพ่องเท่าแก่พ่อมทั้งน้อยอ่อมขานอง ขอจุงพากันได้อนิสองอยู่รงอานิสงสงให้ข้ายุมได้สู่สวรรค์นํนำกันมาฟังแล้วนํำกันมาฟังแล้วอยากฟังทำแทมม่อ ทั้งยุมแม่ยุมพ่อผู้มีใจแก่กาอยากฟังเทศนาเสียงฟังสำเนียงทั้งก่อนบาดอ่อนคอลงเตยคอยบกเคยเดยมเจ้าศรัทธายุอมยาเฝ้าว่าพวกที่มาอยู่นี่ฟังเลวอย่าเกาขวาน นี่แม่นเทศล้วนล้วนบ่มีมวนแก้มตาหลอกบ่มีแนวสาทุกเรื่องนี่ท่านจะาว้ามีแต่เอาเสียงโ้องทำนองก่อนกระบอก มีแต่บุตรไหวพ้นแถมศรัทธาพี่น้องเขานีให้อยู่ดีนั่งฟังเทศจังสี่ให้มีแต่เป็นบุญเดินยมเด้อให้เป็นคุณความดีอย่ามีทั้งหาย โยมทั้งหลายมาฟังแลเจ้าหัวพ้อยให้บุญสวยทั้งหมู่เด็กหนุ่มน้อยคือรําว่าดังกานโทกสัมสันให้มีแต่ความสุขอย่ามีเลยความทุกข์ให้ซื่นบานทั้งบ้านกับ สมพรคอยว่าพวกที่มาหนังจองข้องถาพรขอยอย่าไรเดือดหอนประการสิงสันใดสวัสดีมีไสต่อไปเดินทานมากินท่านวันนี้หากยินดีถูกไฟ ขออย่ามีเหตุหหยไก่ไก่หมูขยุมสั่งมาดีลายเดีศรัทธาโยมใจซื่อบัดคอยไปเทศบ้านเอินโบเห็นเป็นจังสีเขาวนี้จังแม่นดี ยมฟังธรรมมือนี่โลเต็มที่ซาลาพากันมายินดีส่วนบุญสิหนุนคำยมฟังธรรมให้บุญโลนกุศลน,น้ำสักจองให้บุญน้ำสรงหองวิมานกลวงว่าพ้ำกานนั่นดอกนาะ